เอาครับ เอา เนาะ ไข่กำลังงามนะครับ ห้างเดียวห้างแรกนะครับผมห้างแรกแห้งมัน พูดนะครับ ห้างเดียว ครับคือเก่าไข่งามๆนะครับนะ คลิปใดคลิปนั้นครับเอาบ่ขาดโล่ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี บาวบอมทุกๆพื้นที่ทุกๆเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมไปถึงคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรือว่าสิไปเฮ็ดงานหรือว่าไปอยู่กับครอบครัวนะครับผมกับหลายๆประเทศนะครับผมที่มาเบิ่งคลิปบาวบอมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับยังบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามให้บาวบอมนำแน่นะครับเนาะกันบ่เบิ่งอีหลีก็ค่อยออกไปนะครับถ้าเข้ามาแล้วก็กดติดตามซะก่อนตอนนี้นะครับเนาะก็ได้เดินทางใกล้สิฮอด สี่พัน ซับสไครบ์ แล้วใกล้สิฮอด สี่พัน ติดตามแล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอมถ้าบ่มีพี่น้องคลิปบ่าวบอมก็สิบ่เกิดขึ้นคลิปนี้ บ่าวบอมก็สิพาพี่พาน้องมาหาอยากหากินคือเก่านะครับออกจากป่าหน่อไม้วันนี้ครับมาเข้าป่ามดแดงนะครับผมมาหาแหย่ไข่มดแดงคือเก่าลงไปแล้วนะครับก็ถือว่ากระแสตอบรับดีกับพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็ให้ความสนใจอยู่กระทั่งบ่าวบอมไปก็ได้อยากได้กินพร้อมนะครับก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับว่าสิได้หรือบ่ได้สิมีไข่บ่หรือว่าสิเป็นปีกบินหนีไปแล้วก็ค่อยมาลุ้นมาเบิ่งนำกันอ่ะลุงศูนย์อาจารย์นักดนตรี โอ้หนักนะครับผมไม่รู้ว่าหนักใครหรือหนักแม่นะครับ นี่ก็ ทางแรกแหกมันนะครับเนาะ มาเบิ่ง โอ้ครับผมโอ้มาอีกแล้วครับผมห้างหนึ่งห้างเดียวนะครับโอ้โห สุดยอดแล้วนี่ครับ นะครับห้างเดียวอีกแล้วนะครับโอ้บนท่านมีบนใดแง่นะครับเนาะ เอาเอาเอาเดี๋ยวว่าบอมสีเท่นะครับเนาะเท่ใส่ถาดเบิ่งซะก่อน ว่า มันจะได้หลายได้หน่อยบันไดครับ ครับผมเอามาเทลองเบิ่ง โอ้ยถ้าได้ใส่ถุงมืออยู่นะครับ โอ้นี่ครับผม ครั้งแรก แหกมันครับผมของรายการ เอาแม่ออกก็นะครับเนาะเปลี่ยนแม่เป่งแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าจะได้หน่อยได้หลายปานใดครับ ผมเอาแม่ออกมาท่านได้เบิดนะครับนี่ครับผม สงสงสัยกำลังสีตรงนะครับไข่กำลังงามนะครับ ห้างเดียวห้างแรกนะครับผมห้างแรกแห้งมัน นะครับนั่นก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็จะได้เอาแม่ออกเปลี่ยนแป้งนะครับผมเอามาใส่แป้งสิงคโปร์ของเก่าแล้วนะครับแป้งมันแป้งข้าวเจ้าบ่ไหวครับ <laughs> ขึ้นนะครับเนาะถ้าเกิดบูดก็เอาไปอยู่ครับแป้งข้าวเจ้าก็คือแป้งมันนะครับเนาะเอามันกับบ่ได้เบิดสู่ห้างหรอกครับเนาะในป่านึงก็เหลือหลายอยู่ก็สิได้แพ้อยู่แล้วครับ พอดีเห็นไว้อีกสองห้างนะครับผมเดี๋ยวก็สิปล่อยให้มัน ไตออกดีๆซะก่อนนะครับเดี๋ยววาวสิพาไปแง่นะครับผมเนาะ ครับอีกห้างหนึ่งนะครับผม เห็นมีผมมีนะครับใกล้ๆกันป้าเดียวกันครับ โอ้โหมีครับ ห้างน้อยๆครับห้างนี้กันเลย โอ้สะอ่อนไข่ไรครับในห้างน้อยๆ อืมแง่ถิ่นเบิร์ดครับผม เดี๋ยวก็ให้มันได้คาบขึ้นไปนะครับเอาครับมาแย่ใส่อีกจากห้างหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ครับ ครับ โอ้หนักหนักแม่ <laughs> ว่าเป็นใครนะครับเอาต่อต่ออีกห้างหนึ่งเลยนะครับผม <laughs> เอาเอา เอาเทียเดียวเลยครับผมเอาลงเลยสองสามห้างเดียวเลย ใกล้ๆกันครับผมต่ำๆ ก็ถือว่าบ่ ก็ถือว่าบ่สูงบันไดครับผม โอ้อาหารอันนี้ก็ผลไม้ป่านะครับผม นี่ครับ ผลไม้ป่าผลไม้ป่าพี่น้องฮะ อืม ล่างสุกนะครับ หวานครับผม โอ้ย โอ้ยเฮียโขลุงพื้นเบิดพี่น้อง นะครับสามรัง ครับมาลุ้นเบิ้งไอ้สามหั่งน้อยๆนะครับ เนี่ยใส่สามหั่งเลยครับผม เขาไม่ได้ใส่แป้งดูนะครับโอ้นี่ก็สวยครับ สามหั่งน้อยๆเฮาครับถือว่าไม่ขี้ไล่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้ไล่ <laughs> ครับผม ขูลง ตารางเบิดนะครับผมว่าเขาไอ้ ถุงปุ๋ย ครับผมเดี๋ยวมาเอาแม่ออกให้เบิดกันนะครับเนาะค่อยมาเบิ่ง ครับผมนี่นะครับนะเอาแม่ออกแล้ว ครับผม ไข่ก็กำลัง งามๆครับกำลังสีตรงนะครับผม ไข่หน่อยแน่ไข่ใหญ่แน่นะครับ ถือว่าบ่ขี้ไล่นะครับโอ้ยงามๆนะครับเนาะ อ่ะ แล้วก็มาลุ้นมาติดตามรับชมน้ำกัน เรื่อยๆนะครับเนาะว่าสิได้หน่อยได้หลายนะครับเนาะสิขาดโลบ่นะครับมื้อนี้คลิปนี้ครับ ผมมาพออีกนะครับผม หนึ่งลังนะครับบ่สูงปานใดครับหั่งกำลังงามนะครับนะครับ แม่หลายอยู่เพื่อนนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีใครบ่เดี๋ยวว่าผมสิพามาแง่นะครับเนาะเราไปเบิ่งอีกนะครับเนาะตอนนี้พ่ออยู่สามสี่หั่งติดเลยครับผม อ่ะมาเบิ่งอีกห้างหนึ่งนะครับผม ติดติดกันครับผมใกล้ๆกัน นี่ครับผม อีกหนึ่งลังเอา ตำๆเลยครับนี่ครับ คาดว่า ไข่ก็น่าจะหลายให้กันนะครับเดี๋ยวเขามาลุ้นเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งอีกห้างหนึ่งนะครับตำๆคือกันนะครับ สามห้างสามห้างซ้อนเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวบ่าวบอมสิมาเบิ่งกันครับว่าสิแย่หรือว่าสิ ตัดแล้วเอาห้างมาใส่เลยนะครับเพราะว่า ย่านไข่มันถ้าเทียมมีไข่ย่านมัน เหียย่านบ่ได้เบิดนะครับเอามาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีไข่หรือบ่มีนะครับเนาะสามห้างครับผม มาทีลัง แรกกันเลยครับว่าจะมีไข่บ่ จะส่งหนักอยู่ครับผมห้างส่งหยดหยดเด้อ โอ้นี่ครับผม ตกลงพื้นนะครับบ่เขาบ่เขาไอ้ถุงครับ โอ้มันใหญ่มากไหมครับก็ มีอยู่แต่ว่าหลายมันใดนะครับผมแล้วบอกผมสีเงี้ยห้างกันใจอีกห้างหนึ่งนะครับ เอาครับเอาห้างนี่บาทเนี่ยครับผม โอ้ห้างนี่ก็มีครับผม หนักเลยแล้วครับผมใส่หนักแม่ ผมเนาะเดี๋ยวเทก่อนนะครับนะเดี๋ยวครับไปรุ่นห้างใหญ่อีกห้างต่ำๆกัน นะครับ เบิ้ง โอ้นี่ก็มีครับผมถือว่าพวกกี่ไร่คือกันครับ ครับสำหรับห้างนี้นะครับแล้วผมก็อยู่ต่ำๆมาผมก็ได้ งอมันลงมานะครับ ห้างใหญ่อยู่นะครับถึกโจมตีแล้วครับช่วงนี้ <laughs> ก็เรียกว่าสิตัดนะครับผมตัดใส่ยันใส่เลยนะครับกันมัน อันนี้ก็สิเสียดายนะครับเนาะแป้งแน่นะครับผมก็ ป้องกันตัวไว้สักก่อนครับช่วงนี้ นะครับ เอา มาลุ้นครับเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาครับเอา เอาเนาะ ครับโอ้บัดนี้ อืม เอาครับมาเบิ่ง ผลงานนะครับฝนตกนะครับผม มีแต่แม่เป้งนะครับผมนะ ไปห้าวใส่อีกครั้งหนึ่งนึงนี่ครับ แม่เป้งหลายหลายครับผม คุณนะครับ โอ้มีแต่แม่เป้งเป็นแม่เป้งเบิดครับ ครับผมเนาะ เอาหรือว่าเอานะครับนี่แม่เป้งเนี่ยเดี๋ยวเอาถุงใส่แม่เป้งกันนะครับเนาะ เป็นแม่เป้งหลายครับ คุณนะ หลังจากเอาแม่ออกเบิดนะครับผม มันเป็นเป็นนางเบิดแล้วนะครับ มัน สิเป็นแม่เป้งเบิดแล้วนะครับ เป็นไข่บ่บ่ค่อยมีแล้วนะครับผม จักแม่ดำแม่ยังครับฟัดออกพุ่นนะครับเนาะเต็มเดินอยู่ครับผมบ่เอานะครับเดี๋ยวให้แม่มันขาบขึ้นไปทั้งห้างคือเก่า นะครับผมแล้วก็เอาแค่นี้นะครับ เอาพ่อ ได้เอาซ้ำได้นะครับฟัดออกได้นะครับ แล้วก็แม่เป้งนะครับเนาะนี่นะครับเนาะตัวแม่มัน ครับเต็ม <laughs> ทั้งแม่ทั้งแม่เป้งครับโอ้โหบ่ไหวนะครับ มึงนั่นนี่กัด ให้ไรนะครับเป็นสีนะครับนะมีคนผู้อยากได้ว่าสั่นครับแม่เป้งก็เลยเอาใส่ถุงนะครับหลายหลายแม่เป้งครับ ทั้งแม่เป้งทั้งแม่ หน่อยมันแหละครับเนาะนี่ครับ ห้างนั้นนะครับนะถือว่าก็ยังโอเคอยู่ครับ ถือว่าบ่ขี้ไล่ นะครับบ่เฝ้าบ่เฝ้านะครับนึกว่าสิบ่ได้ยังแล้วนะครับ นี่ครับฟัดออกลงบักโดนนะครับเนาะเอาเดี๋ยวว่าผมสิขออนุญาตนะครับ ออกไปป่าข้างนอกก่อนครับ ช่วงนี้ก็ ฝนก็ลิ่น ลิ่นมา สองเที่ยแล้วนะครับเดี๋ยวขันมันตกแห้งเดี๋ยวมันสิออกไปยากเพราะว่าก็ได้อยู่ในอยู่มันเลิกเติบอยู่นะครับ มาอยู่หากินนอกเขตมานี่มา จังหวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวฝนตกมาแล้วก็สิออกไปไม่ได้ครับผมโทรศัพท์กับบ่มีขึ้นนะครับอยู่นี่เนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวผมจะออกไปป่าข้างนอกครับกับมาลุ้นน้ำกันเบิ่งว่าช่วงท้ายๆบ่าวผมจะได้หลายปานใดนะครับมื้อนี้คลิปนี้ อีกสักสองสามห้างครับแต่สิพ่อแล้ว โอ้ห้างนี้ก็มีครับผม ครับเอามาเบิ่งอีกหนึ่งลังนะครับแล้วออกมาข้างนอก พอมีใครอยู่ครับ โอ้มีครับผมงามงามงาม โอ้ย ไข่หมดอยู่ข้างนอกพี่นะครับ เอาเอาพ่อได้เพิ่มได้เติมกันนะครับผม โอ้ ตายไปเจอแม่เป้งห้างนั่นนะครับ พูดนะครับห้างเดียว ครับคือเก่า นะครับนะ แม่กะไรไข่กะไรนะครับผมเราขออนุญาตเอาแม่ออกจากข้าวกันนะครับเนาะจะใส่เวลาพอสมควรครับ นะครับผม ฝนกระตกนะครับเนาะ ได้ขึ้นไปแง่มาอีกสองหั่งครับผมแล้วสิกลับบ้านแล้วนะครับผมเอามาเบิ้งแล้วครับนะโอ้งามๆครับปลาเนี่ย ครับไข่กำลังตรงกำลังสิเป็นไข่ครับ เอาในแง่สามหั่งครับออกมาจากข้างนอก ฝนตกแล้วครับฝนลิ้นละ ไม่ได้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเลยออกกลับบ้านซะก่อนครับ คลิปใดคลิปนั้นนะครับผมฝนตกค่ำ ครับผม กับมื้อนี้นะครับเนาะกับฝนฟ้าครึ้มมาอีกแล้วคลิปใดคลิปนั้นครับมาแง่ไข่มดแดงฝนตกค่ำตลอดเลยนะครับเอา ก็ผมอันนี้ก็ สองห้างหน่อยๆสุดท้ายนะครับกะสิพ่อแล้วครับผมฝนฝนฝนไล่แล้วนะครับเนาะ ก็บ่ออกเบิดได้เก่าครับแม่มันน่ะ ครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าไข่มดแดงปลอมนะครับเนาะเอาง่ายๆเพื่อผู้ใดเพิ่นอยากกินเมนูก้อยนะครับก็สิได้มีแม่แม่มดแม่พร้อมนะครับใส่มันก็สิเป็นเปรี้ยวแบบ original เป็นแบบ ธรรมชาตินะครับแล้วก็บ่ต้องไปใส่ บักนาวใส่หยังนะครับผม นี่สองห้างนะครับมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้นะครับนะ เอาก่อนสิได้ นี่เบิ่งแต่แต่งามนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลง แม่บ่เอาออกเบิดครับผมนี่ครับ ไข่งามๆนะครับนะ เอาบ่ผมเทลงไปก็สิ ได้ใส่เทขึ้นเนื้อแล้วครับโอ้คลิปใดคลิปนั้นครับเอาบ่ขาดโลครับผม นะว่าผม ฟันธงเลยเลยครับว่า แต่ละคลิปนี่บ่ขาดโลนะครับที่มานี่เอาก็โลเครื่องแน่โลไก่แน่นะครับ อ๋อนี่ก็แง่เมื่อกี้ห้างครับผม ฟ้าฝนไหลมาตั้งแต่ทางในนะครับ ครับงามๆนะครับนะนี่ละเอาแม่ไว้สำนีกำลังดีครับเอาออกเบิดมันก็ เดี๋ยวเพิ่นก็สิ หวานผสมมาอย่างอีกนะครับเนาะเป็นบัดเทียเพิ่นจะกินก้อยนะครับผม บ่ขาดโลครับงามๆครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบาบอมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ซะก่อนครับผมถ้ามักนะครับเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาบาบอมอัพคลิปใหม่ๆก็สิได้เข้ามาเบิ่งนะครับน่าสิได้เข้ามาให้กำลังใจบาบอมสำหรับคลิปนี้บาบอมก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนสุขสำบายดีมีเงินใช้สู่ขู่สู่คนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ